شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมครูฮิลมีดาโอนะครับเป็นครูหอพักนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปชมดูบรรยากาศในการเล่นกีฬาฟุตซอลหอพักในครั้งนี้นะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไปชมดูได้เลยนะครับบ้ายนะครับตามมาเลยนะครับ
يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
กุมรอมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ผมนะฮะธนวัฒน์ยอมินหรือว่าชื่อมุสลิมก็คือตอเล็บนะครับยอมินนะครับก็ ในฐานะผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ลูกเนี่ยเรียนที่นี่อยู่ชั้นม.5 นะครับม.5 นะครับก็ได้ อะไรครับก็มีความยินดีมากนะที่ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนหรือว่าทางหอพักนะซึ่งเป็นกิจกรรมของทางหอพักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับของเด็กนักเรียนนะฮะวันนี้ก็เป็นกีฬาที่ แข่งขันที่เป็นลีกนะครับซึ่งก็โรงเรียนก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยให้กับเด็กๆเพื่อให้เด็กๆเขาผ่อนคลายนะครับก็ กับทางโรงเรียนในฐานะที่ ลูกเรียนที่นี่อีกหนึ่งฐานะด้วยนะครับเป็นผู้ปกครองนะอีกฐานะหนึ่งก็คือเป็นบริษัทจินตคณิตนะชื่อเบรนเทนนิ่งนะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมสนับสนุนการแข่งขันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่นฟุตบอลนะครับกับคุณครูนะครับวันนี้ก็ถือว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับโอกาสหน้านะครับก็หวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยนะฮะจะได้มีทุกเทอมหรือว่าทุกปีการศึกษาไปนะครับก็ขอขอบคุณมากครับยาตะกะลอฮุคอยรอนครับ
شكرا يا رب،
นะครับเก็บคะแนนจริงนะครับมีผลแพ้ชนะ
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
ตอนนี้โดนกุมมือมาแล้วครับยังไงครับ
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
3-4 ตัวผมเห็นอยู่ ใช่ครับผม คุณชนะใจผมตลอดอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
โอเค โอเค
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราได้มีกิจกรรมดีๆนะครับนะ จากกลุ่มบริหารงานหอพัก และร่วมกับองค์การบริหารนักเรียนนะครับ หรือว่า อบน. ที่เรารู้จักนะครับ ก็ได้จัดฟุตบอลนะครับ ฟุตซอลคัพนะครับ ในครั้งนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์พวกเราในหอพัก และความเป็นพี่น้องกัน ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ได้มาพูดคุยกับพวกเรา และก็เห็นบรรยากาศเหล่านี้มันรู้สึกตื้นตันใจมากนะครับ เห็นพวกเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกกำลังกาย และก็มีมารยาท มีการเล่นที่ดี เป็นนักฟุตบอลที่เป็นแบบอย่างได้ดี
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ดีมากนะครับ สำหรับนักเรียนทุกคน และก็ผู้ร่วมมาเล่นกีฬาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นครูและก็อาจารย์ และก็ผู้สนับสนุนของเรานะครับ กับกิจกรรม HWKS Futsal Cup นะครับ ครั้งแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มหอพักร่วมกับ อบน. ชายนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มของครูชุกรี ก็คือกลุ่มพัฒนาศักยภาพนักเรียน ซึ่งเราจะมีผู้สนับสนุนในการจัดแข่งขันในครั้งนี้ก็คือ หลักๆ ก็จะมีแบรนด์เทนนิ่งที่เป็นผู้สนับสนุนหลักเรานะครับ แบรนด์เทนนิ่งนี้จะเป็นจินตคณิตนะครับ หลักสูตรจินตคณิต แล้วก็จะมีสานสัมพันธ์อุคุวะห์ของบังงู แล้วก็จะมีคิดมัตของครูคอลินนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยที่สนับสนุนเรา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคารนะครับ แล้วก็วันนี้ผมรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ทีมงานครูหอพัก แล้วก็ครูทุกคนที่ได้จัด ทีมงานของเราที่เป็นผู้จัดเนี่ย รู้สึกดีใจมากที่
يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
หนึ่ง สอง สาม
قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.
ความสนุกครับ แล้วก็มีความมันครับ ก็อยากให้จัดแบบนี้ไปทุกๆปีนะครับ อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อ กระชับมิตร เสริมสร้างความสัมพันธ์ฉันพี่น้องในรั้ว ญวคครับ
ครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ เล่นกิจกรรมฟุตซอลหอพักนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม วิดีโอนี้นะครับการแข่งขันกีฬานะครับจะแพ้หรือจะชนะ ก็เป็นเรื่องปกติของกีฬานะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มิตรภาพความทรงจำดีๆและก็สร้างเครือข่ายในอนาคตที่เข้มแข็งนะครับโอกาสหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับแค่นี้ครับวันนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا رب،
يا خالق.